อ๋อแกคือซือฟู ผู้ที่ทำลายล้างชาวไซย่าในจักรวาลของแกใช่ไหม แล้วแกโกรธไหม แกรู้ไหมว่าความโกรธของแกไม่มีความหมายอะไรเลยเมื่อเทียบกับ เปล่าเลย แกทำได้ดีแล้ว อะไรนะ พวกซือฟูอ่อนแอ พวกนั้นไม่สมควรที่จะมีชีวิตอยู่ หากแกสามารถทำลายชาวไซย่าในจักรวาลของแกได้ นั่นหมายความว่าพวกนั้นอ่อนแอยิ่งกว่าเดิม ดีเสียอีก นี่คือเหตุผลว่าทำไมเผ่าพันธุ์ของแกถึงควรถูกทำลายล้าง พวกแกทุกคนเป็นปีศาจ ฉันดูแลคนที่อยู่ที่บ้านแล้ว และตอนนี้ฉันต้องไปหาคนที่เหลือ แกกำลังจะเจอปัญหา ฉันกำจัดคนที่ฆ่าชาวไซย่าในจักรวาลของฉันทั้งหมดด้วยตัวเองแล้ว แกกำลังพูดถึงคนนี้และครอบครัวเล็กๆของเขาอยู่หรือเปล่า แต่นั่นมันไม่ใช่ผู้เข้าแข่งขันจากจักรวาลที่8หรอกเหรอ ไม่นะ ไรจินั่นเพิ่งทำให้พวกนั้นปรากฏตัว พลังงานที่สร้างพวกนั้นกำลังแผ่ออกมาจากลูกบอลที่เขานั่งอยู่ ดังนั้นไรจิจึงเข้าสู่เวทีเพียงลำพัง และสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นสามารถเข้าร่วมการต่อสู้ได้ ล้างแค้นให้ตัวเองซะ ฟาวอันนี้มุกใช่ไหมเนี่ย ฉันเคยผ่านไอ้พวกงี่เง่าพวกนี้มาตั้งนานแล้ว วูช แบม ปาบเฮือตลกดีนี่ ซิป อาโด ฮึทริคเก่าๆหน้า ซิป โฟ ทั้งสองคนแปลงเป็นร่างนี้ได้ด้วยหรือ โอ้ ฉันก็ทำได้เหมือนกันหรือเนี่ย อย่ามันเนียนนะนั่นมันก็แค่เพียงภาพลวงหลอกตา ผีของฉันแข็งแกร่งกว่าต้นฉบับ อีกทั้งพวกมันยังควบคุมพลังของตัวเองได้ดีขึ้น และร่วมมือกันทำงานเป็นทีมที่ยอดเยี่ยม ทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับคำสั่งของฉันชา อาดอม ตลกสิ้นดี ชาม นี่คือทั้งหมดที่แกมีงั้นหรือ กระเทียมสุดท้าย แคนนอนจ้า วู้ นั่นเป็นเรื่องที่น่าพอใจมาก แกมีอีกไหม บางทีฉันอาจจะสั่งแบบอาราคาร์ทได้บ้าง แกผู้ที่ทำลายล้างผู้คนมามากมาย แกสามารถทำแบบเดียวกันนี้กับผู้คนของแกเองได้ไหมล่ะ ชาบ ลูกชายข้า เจ้าไม่ลืมญาติของเจ้าใช่ไหมล่ะ เจ้าชายน้อย เฮ้ย จำข้าได้ไหม โบรลี่ก็อยู่ด้วยหรอ คงไม่จริงใช่ไหมที่หมอนั่นจะสามารถคัดลอกพลังของ ความรู้สึกคิดถึงเป็นความรู้สึกที่ทรงพลังซึ่งสามารถฟิช แพะ ฮ่าฮ่าฮ่าเฝ้า หวัดดีอีกครั้งนะตะแกบัม ว่าไงเกอร์กินพัว โชคดีชะมัดฉันอยากได้โอกาสแก้แค้นคนพวกนั้นบ้างจังเลยฉันเองก็เหมือนกันอยากฆ่าพวกชาวไซย่าบ้างเฮ้ยแกไม่รู้จักพวกนั้นเลยด้วยซ้ำฉันไม่สนใจหรอกฉันต้องการมันและนั่นก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นว้า ฮ่าฮ่าฮ่าเอาล่ะเอาล่ะเบจิต้าโดนพาตัวไปซะแล้วใช่ไหมล่ะฮึ ตอนนี้แกกำลังฆ่าพวกของตัวเองอยู่นะเพราะ แบม แก มับ แกมันไอ้โรคจิต ไอ้คนน่าเบื่อ ไอ้ตัวหายนะเดินได้ ฉันไม่ได้สนุกขนาดนี้กับการต่อสู้มาหลายปีแล้ว โอ้ ดูเหมือนว่าเบจิต้าจะยังเกลียดเพื่อนร่วมทีมอยู่เลย ขอบคุณพระเจ้าที่นายเปลี่ยนไปตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว ใช่ไหมเบจิต้า บ้าเอ้ย ฉันอยากจะอยู่ในสถานการณ์เดียวกับเขาบ้างจัง นี่ถ้านายฆ่าโกคูได้แบบนี้ โปรแกรมของนายจะพอใจกับสิ่งนั้นไหม ไม่ครับ ฉันเห็นชัดเจนว่านี่เป็นภาพลวงตา ตุยแล้วเหรอ ซิป เอาล่ะ มาต่อกันเลยดีกว่าป้าบ แบม บรา น้อย ว้าม ไอ้พวกนี้นี่มันช่างเป็นไอ้พวกขี้แพ้จริงๆ ลาก่อนไอ้พวกไร้ค่า ฟิว วูม จัดการเรียบร้อย ไม่ มีคนหนึ่งที่สามารถต้านทานได้ เขาสามารถแปลงร่างได้ และทุกอย่างจะเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ชาวไซย่าในตำนาน ถ้าเบจิต้ายอมให้เขาแปลงร่างเป็นร่างในตำนานล่ะก็ เป็นไปไม่ได้ ไรจิคนนี้ไม่มีทางแข็งแกร่งพอ เมื่อมีคนตายอย่างโหดร้าย เครื่องจักรแฮกแยกของฉันจะรับเอาแก่นแท้ของพวกมันมาใช้ พลังและความแข็งแกร่งของพวกมันเหมือนกัน โบรลี่ตัวนี้ก็อยู่ยงคงกระพันเช่นกัน และความแข็งแกร่งของมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เหมือนกับผู้เข้าแข่งขันเมื่อวานนี้เชื่อ หวานเจี๊ยบสำหรับโกเทนครูดนะ ครั้งนี้เงียบไปเลยไอ้คนตกรอบ แต่ยังไงก็ยังเป็นระดับหนึ่งอยู่ดีบรัม อยู่ยงคงกระพันการแปลงร่างในตำนานทำให้อยู่ยงคงกระพันสิ่งที่ฉันเห็นที่นี่คือซุปเปอร์ไซย่าระดับหนึ่งเท่านั้น เป็นชาวไซย่าที่แข็งแกร่งมากๆจริงๆ กระซวกไส้ชั่ว มันไม่ได้ซับซ้อนอะไรขนาดนั้น ทุกอย่างเป็นไปตามแผน ฉันรู้ว่าแกจะไม่ลังเลที่จะทำลายพวกมันทั้งหมด แกคือสัตว์ประหลาดประเภทนั้น แต่ตอนนี้แกเหนื่อยมากแล้ว ในขณะที่ฉันยังไม่ได้ส่งผีที่แข็งแกร่งที่สุดของฉันออกมาด้วยซ้ำ ความเกลียดชังเป็นพลังงานที่ฉันจัดการส่งผ่าน เมื่อมีคนตาย ความเกลียดชังของพวกนั้นจะยังคงอยู่และกลายเป็นของฉัน ในจักรวาลของฉัน ฉันเป็นพยานถึงการสังหารหมู่แต่ละครั้งของแก และรวบรวมเหยื่อของแกทั้งหมด ฉันยังรับเอาความเกลียดชังจากเผ่าพันธุ์เดียวกันของแกในระหว่างการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ที่แกสมควรได้รับ แต่แฮกแยกยังคงรวบรวมแม้กระทั่งทุกวันนี้ ดูสิดวงวิญญาณที่สิ้นหวังเหล่านี้ที่กำลังแสวงหาการแก้แค้น ฉันจะแปลงร่างเขาให้กลายเป็นผู้หญิง พลังของเขาจะลดลงและซาบดา ซิป พวกนี้คือนักรบที่แข็งแกร่งที่สุดของแกแล้วงั้นหรือ ก็อดเบลด เอเนจีบอล ชิปปาบหวัดดี ซิป แบม มัดแสงอาทิตย์ แฟลช แซบเจ้าโง่ตัวน้อย เราเคยเห็นทริคนี้มาแล้ว สแลช อะ ชั่ว แล้วตอนนี้ก็จบลง